สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทาง YouTube ในวันจันทร์นี้นะครับ ก็อยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์นี้ก็ผมคัดมา 5 คู่นะครับซึ่งทั้ง 5 คู่นี้เนี่ยก็จะมีศึกพรีเมียร์ลีกเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์อยู่ 1 คู่นะครับก็จะเป็นคู่ของฟูแล่มวันนี้จะเจอกับสเปอร์กัลโช่ เซเรียอามี 2 คู่นะคู่ที่น่าสนใจก็จะเป็นอินเตอร์มิลานจะเจอกับเอ็มโปลีนะครับแล้วก็ลาลีก้าสเปนอีก 1 คู่ ก็จะเป็นบาเลนเซียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลเมเรียนะครับและทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับสำหรับบอลเต็งและบอลสเต็ปเมื่อวานนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปบอลเต็งก่อนนะครับบอลเต็งเมื่อวานมี 2 คู่นะครับคู่แรกครับเป็นแมนซิตี้กับวูฟตันคู่นี้ผมเลือกต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปที่ราคาลูกครึ่งควบ2นะครับซึ่งก็อย่างที่ทราบนะบินบอลเต็งตัวแรกก็กินเต็มนะครับเนื่องจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะวูฟไปได้ด้วยสกอร์3-0ส่วนบินบอลเต็งคู่ดึกนะครับก็จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยนะเป็นอาร์เซนอลกับแมนยูนะครับคู่นี้เนี่ยผมเลือกวางสกอร์สูงไปที่ 2.5 จบเกมนะครับเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์3-2 เรียกได้ว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สุดมันจริงๆเลยนะและบินบอลเต็งทั้ง 2 ตัวก็เรียกได้ว่ากินมาแบบเต็มข้อเลยนะครับก็ตีคืนมาเรียบร้อยนะครับส่วนสเต็ป3เมื่อวานมี 2 ชุดนะครับก็มีแตกอยู่ 1 ชุดนะครับซึ่งสเต็ป3ที่แตกเนี่ยก็จะมีต่อบียาเรอัลลองบาเซลแล้วก็ต่อโรม่านะครับก็จะเป็นคู่ของบาเซลนะกินมาครึ่งหนึ่งนะครับส่วนฝั่งบียาเรอัลกับโรม่าเนี่ยกินมาเต็มนะบินสเต็ปชุดนี้ก็บวกมาแบบสวยๆเลยนะครับภาพรวมเมื่อวานบินทั้งหมดก็เรียกได้ว่าอยู่ในแดนบวกจ๋าๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับทั้งบินบอลเต็งและบอลสเต็ปแน่นอนครับผมจะส่งบินบอลเต็งและสเต็ปเนี่ยส่งให้เพื่อนๆทุกๆวันเลยนะซึ่งถ้าใครที่เป็นสมาชิก VVIP อยู่แล้วก็จะรอรับบินบอลเต็งและแนวทางสเต็ปได้ทุกวันที่เก่าเวลาเดิมนะครับซึ่งท่านที่ยังไม่ได้รับเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ Line @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอสอบถามทัศนะตัวทีเด็ด VVIP ก็ได้ครับและผลฟุตบอล 7 คู่เมื่อวานที่ผมได้วิเคราะห์ที่หน้าช่องนะครับผมจะสรุปอีกรอบนะครับคู่แรกครับลีดนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์0-0คู่นี้ผมเลือกให้ลองเบรนท์ฟอร์ดไปที่ราคาปอๆคู่นี้กินมาครึ่งหนึ่งคู่ที่2ครับแมนซิตี้เอาชนะวูฟไปได้ด้วยสกอร์3-0คู่นี้ผมเลือกต่อแมนซิตี้ไปที่ราคาลูกครึ่งควบ2คู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่3ครับดอร์ทมุนด์เอาชนะเอาส์บวกไปได้ด้วยสกอร์4-3คู่นี้ผมเลือกให้ต่อดอร์ทมุนด์ไปที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่4ครับอาร์เซนอลเอาชนะแมนยูไปได้ด้วยสกอร์3-2คู่นี้ผมเลือกวางสกอร์สูงไปที่ 2.5 คู่นี้กินเต็มคู่ที่5ครับบาร์เซโลนาเอาชนะเกตาเฟ่ไปได้ด้วยสกอร์1-0คู่นี้ผมเลือกให้ต่อบาร์เซโลนาไปที่ราคาลูกครึ่งควบ2คู่นี้วิเคราะห์พลาดไปนะครับคู่ที่6ครับยูเวนตุสเสมอกับอาตาลันตาไปอย่างสุดมันด้วยสกอร์3-3คู่นี้ผมเลือกให้ลองอาตาลันตาไปที่ราคาปอๆคู่นี้กินมาครึ่งหนึ่งนะครับและคู่ที่7ปิดท้ายกันที่คู่ดึกสุดนะครับแอตเลติกบิลเบาแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์2-0 คู่นี้ผมเลือกให้วังเรอัลมาดริดไปที่ราคาเสมอ คู่นี้กินเต็มนะครับ ภาพรวมที่หน้าช่องเมื่อวานนะ เสียเต็มไป 2 คู่ กินครึ่งไป 2 คู่ กินเต็มมา 3 คู่ ที่หน้าช่องทั้ง 7 คู่เมื่อวานก็อยู่ในแดนบวกจ๋าๆนะครับ และสำหรับ 5 คู่ในวันนี้เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกครับเป็นศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอุมรานิเยสปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเนร์บาเช่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอุมรานิเยฮาคิบาซิเซฮอสตาร์ยูมูจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอุมรานิเยสปอร์อยู่อันดับที่ 19 แข่งไปแล้ว 18 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 21 เสียไป 32 ประตูมีอยู่ 14 คะแนน ส่วนฝั่งเฟเนร์บาเช่อยู่อันดับที่ 2 นะครับ แข่งไปแล้ว 18 นัดชนะ 12 เสมอ 2 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 44 เสียไป 21 ประตูมีอยู่ 38 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 3 ครั้งนะครับก็เป็นอุมรานิเยสปอร์เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งนะครับโดยที่ 3 เกมที่เคยเจอกันเนี่ยเฟเนร์บาเช่ไม่เคยเอาชนะอุมรานิเยสปอร์ได้เลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอุมรานิเยสปอร์เก็บชัยชนะมาได้2เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อุมรานิเยสปอร์เสมอกับแทบซอนสปอร์มาด้วยสกอร์1-1ผลประกอบการของเจ้าบ้านอย่างอุมรานิเยสปอร์นะครับอุมรานิเยสปอร์พาทำเงินอยู่ที่ 3 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งเฟเนร์บาเช่ทีมเยือนนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเฟเนร์บาเช่ก็ชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เฟเนร์บาเช่เปิดบ้านเอาชนะเคเคอร์ลิเซสปอร์มาได้สกอร์2-1ผลประกอบการของเฟเนร์บาเช่ในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเฟเนร์บาเช่พาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% ซึ่งเน็ตราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเฟเนร์บาเช่ต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกนะครับ ราคาณตอนนี้เป็นเฟเนร์บาเช่ต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูก ถ้าเราไปลองฝั่งอุมรานิเยสปอร์เจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.01 แต่ว่าถ้าเราไปต่อฝั่งเฟเนร์บาเช่ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.92 นะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าผลงานที่ผ่านมาแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับเจ้าบ้านอุมรานิเยสปอร์ก็เรียกได้ว่าผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับแต่ว่า head to head นะเป็นฝั่งอุมรานิเยสปอร์ทำผลงานได้ดีกว่านะครับหลังจากที่ ในรอบ 3 เกมนี้เนี่ยเฟเนร์บาเช่ไม่เคยเอาชนะอุมรานิเยสปอร์ได้เลย แต่ว่าถ้าไปเช็คฟอร์มกันนะแน่นอนครับฝั่งทีมเยือนอย่างเฟเนร์บาเช่ณชั่วโมงนี้ฟอร์มค่อนข้างจะจัดจ้านเป็นอย่างมาก มี 1 เกมเพียงเท่านั้นที่เฟเนร์บาเช่แพ้ไปในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาก็เป็นเกมที่แพ้กับกาลาตาสรายไป 3-0 นอกนั้นเนี่ยถ้าเป็นฝั่งเฟเนร์บาเช่เจอทีมที่ขนาดทีมเล็กกว่านะครับก็เฟเนร์บาเช่ส่วนใหญ่จะเก็บเรียบเลยนะครับซึ่งแน่นอนคู่นี้นะจากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นทีมเยือนอย่างเฟเนร์บาเช่ต่ออยู่ที่ราคาลูกด้วยศักยภาพของทีมชุดนี้นะครับที่ฝั่งเฟเนร์บาเช่ก็จะมีขุมกำลังหรือว่าซุปเปอร์สตาร์ประจำทีม ถ้าเทียบกันในลีกตุรกีเนี่ยก็เรียกได้ว่าฝั่งเฟเนร์บาเช่ก็มีซุปเปอร์สตาร์ค่อนข้างจะคับคั่งเลยนะแนวรุกที่น่าจับตามองก็จะเป็นเอเนอร์วาเลนเซียกับมิชิบัชชูยี่นะครับและแน่นอนครับอย่างที่บอกนะฮะวันนี้ทีมเยือนอย่างเฟเนร์บาเช่น่าสนใจนะครับซึ่งคู่นี้ผมขอเล็งไปที่ทีมเยือนอย่างเฟเนร์บาเช่ เชื่อว่าวันนี้ด้วยศักยภาพของทีมฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับเฟเนร์บาห์เช่น่าจะเก็บ 3 แต้มไปได้อย่างไม่ยากเลยนะ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เฟเนร์บาห์เช่ไปรอลุ้นเม็ดที่ 2 โดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าเฟเนร์บาห์เช่จะเอาชนะอุมรานิเยสปอร์ไปได้ด้วยสกอร์2-0ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 2 นะครับ ไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างโบโลญญ่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเครโมเนเซ่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเรนาโตคาลดาร่าจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโบโลญญ่าอยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 18 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 23 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 22 คะแนน ส่วนฝั่งเครโมเนเซ่อยู่อันดับที่ 20 หลังบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้ว 18 นัดยังไม่เคยชนะใครเลยเสมอไป 7 แล้วก็แพ้ไป 11 เกมยิงได้ 13 เสียไป 32 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 2 นัดหลังสุดนะครับก็ทั้ง 2 ทีมนี้เคยเจอกันอยู่ 2 ครั้งเนี่ยเป็นการเสมอกันไปทั้ง 2 เกมเลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโบโลญญ่าเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่โบโลญญ่าแพ้ให้กับลาซิโอไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของโบโลญญ่าในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาโบโลญญ่าพาทำเงินไปที่ 2 เกม ยกไป 2 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเครโมเนเซ่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเครโมเนเซ่ก็ไม่เคยเอาชนะใครเลยนะ เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เครโมเนเซ่ทำผลงานได้ดีนะครับเป็นการเสมอกับนาโปลีไปด้วยสกอร์2-2 ในศึกโคปาอิตาเลียผลประกอบการของเคโมเนเซ่ในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเคโมเนเซ่พาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% ซึ่งคู่นี้นะครับเรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างโบโลญญ่าต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้ยังคงเป็นเจ้าบ้านอย่างโบโลญญ่าต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งโบโลญญ่าราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.93 แต่ว่าถ้าเราเป็นลองฝั่งเครโมเนเซ่ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.01 นะครับซึ่งคู่นี้ก็เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานที่ผ่านมาเรียกได้ว่าแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับโบโลญญ่าครับถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับที่ 11 แล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยจะไม่ถึงกับเปรี้ยงปร้างมากนักนะครับก็เรียกได้ว่าฟอร์มไม่ได้ขี้เหร่แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับแต่กลับกลายว่าเป็นฝั่งเครโมเนเซ่ทีมเยือนนะฮะฟอร์มค่อนข้างจะย่ำแย่สุดๆ 5 เกมหลังสุดแพ้ไปถึง 4 เกมนะก็จะมีเกมที่ทำผลงานได้ดีก็จะเป็นเกมที่เสมอกับนาโปลีด้วยสกอร์2-2 ซึ่ง เกมนี้เป็นบอลถ้วยนะครับและสถิติที่น่าสนใจนะโบโลญญ่ายามที่ได้เล่นในบ้านจาก 9 เกมในฤดูกาลนี้นะครับนับเฉพาะในลีกนะโบโลญญ่าชนะไป 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมถือว่า เป็นผลงานการเล่นในบ้านของโบโลญญ่าที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับส่วนฝั่งเครโมเนเซ่ก็แน่นอนนะครับเล่นเกมเยือนฤดูกาลนี้เครโมเนเซ่ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยจาก9เกมนะฮะเสมอไป4แล้วก็แพ้ไปถึง5เกมยิงได้9เสียไปถึง17ประตูเลยทีเดียวนะครับเชิญครับคู่นี้ถ้าจะมองหาทีมทำกำไรส่วนตัวผมยังมองว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างโบโลญญ่าวันนี้น่าสนใจมากกว่าเครโมเนเซ่ณชั่วโมงนี้ผลงานย่ำแย่จริงๆนะถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะยันเสมอกับนาโปลีไปได้ด้วยสกอร์2-2ก็ตาม ดูทรงแล้วเกมนี้ฝั่งทีมเยือนอย่างเครโมเนเซ่น่าจะเป็นเกมที่ยากอีกหนึ่งเกมของทีมเยือนนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโบโลญญ่ามีลุ้นเฉือนชนะโดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าโบโลญญ่าจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับยังอยู่กันที่ศึกกัลโช่เซเรียอานะก็จะเป็นคู่ระหว่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอ็มโปลีนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามจูเซปเป้เมียซ่าจะเตะกันในเวลา 2:45 นะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอินเตอร์อยู่อันดับที่3แข่งไปแล้ว18นัดชนะ12เสมอ1แพ้ไป5เกมยิงได้38เสียไป24ประตูมีอยู่37คะแนนส่วนฝั่งเอ็มโปลีอยู่อันดับที่12นะครับแข่งไปแล้ว18นัดชนะ5เสมอ7แพ้ไป6เกมยิงได้16เสียไป22ประตูมีอยู่22คะแนนนะครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head ก็เป็นฝั่งอินเตอร์มิลานทำผลงานได้ดีกว่านะอินเตอร์ชนะไปได้4แล้วก็เสมอไป1เกมโดยที่ในรอบ5เกมหลังที่เจอกันเนี่ยเอ็มโปลีไม่เคยเอาชนะอินเตอร์มิลานได้เลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอินเตอร์ชนะไป3แล้วก็เสมอไป2เกมโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่อินเตอร์มิลานเอาชนะเอซีมิลานคู่ปรับตลอดกาลไปได้ด้วยสกอร์3-0ซึ่งเป็นฟุตบอลถ้วยอิตาเลียซุปเปอร์คัพนะครับเกมเนี้ย ก็ไปเตะกันที่ประเทศซาอุเลยนะแล้วก็เป็นอินเตอร์ครับคว้าแชมป์รายการนี้ไปนะครับผลประกอบการของอินเตอร์ในรอบ5เกมที่ผ่านมาอินเตอร์พาทำเงินไปที่2เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งเอ็มโปลีฟอร์ม5นัดหลังสุดเอ็มโปลีชนะไป2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เอ็มโปลีครับเปิดบ้านเอาชนะซามโดเรียไปได้ด้วยสกอร์1-0ผลประกอบการของเอ็มโปลีในรอบ5เกมที่ผ่านมาเอ็มโปลีพาทำเงินไปที่4เกมพาลบไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% เลยนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งควบ2ราคาณตอนนี้ยังคงเป็นอินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งควบ2นะครับถ้าเราไปต่อฝั่งอินเตอร์ราคาน้ำเจอที่ 2.09 แต่ว่าถ้าเราไปลองฝั่งเอ็มโปลีราคาน้ำเจอที่ 1.85 นะครับซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับอินเตอร์มิลานครับสถิติที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสถิติที่น่าจับตามองเลยนะอินเตอร์ยามที่ได้เล่นในบ้านจาก9เกมในลีกในฤดูกาลนี้นะอินเตอร์ชนะได้ถึง8เกมแล้วก็มีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเพียงนั้นในบ้านของอินเตอร์จาก9เกมนะครับยิงได้21แล้วก็เสียไปเพียงแค่4ประตู ส่วนทางกับฝั่งเอ็มโปลีในฤดูกาลนี้นะครับเอ็มโปลีจาก 9 เกมจากการเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยเอ็มโปลีชนะไปแค่เกมเดียวเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกม แล้วก็ยิงได้ 8 เสียไป 14 ประตูจาก 9 เกมของเกมเยือนนะ ก็เรียกได้ว่าเอ็มโปลีก็มีจุดบอดหรือว่าจุดอ่อนที่เกมเยือนเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าว่ากันในของขุมกำลังของอินเตอร์มิลานในชุดนี้นะอินเตอร์มิลานก็ค่อนข้างจะ full team นะมิดฟิลด์เนี่ยก็จะขาดแค่โบสวิชอยู่รายเดียวนะคาดว่าวันนี้อินเตอร์ก็จะจัดเฮริก มคิตยานฮาคานซานฮานูกูแล้วก็คริสเตียนอาซูรานีนะครับก็คาดว่าจะลงเล่นเป็นแผงมิดฟิลด์ในวันนี้โดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเอดินเชโกกับเลาตาโรมาร์ติเนส ส่วนฝั่งเอ็มโปลีนะครับคู่หน้าในวันนี้ก็จะเป็นฟรานเชสโกคาปูโตกับมาตินซาเตียโนจะเล่นหน้าคู่กันนะครับโดยที่จะมีตอมาโซบอนนาซี่เนี่ยจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้และแน่นอนนะครับคู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรส่วนตัวผมยังมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานนะ จากเรทราคาที่เปิดมาค่อนข้างจะแรงนะแต่ว่าฟอร์มปัจจุบันของอินเตอร์มิลานก็แรงไม่แพ้กันยิ่งเกมเนี้ยได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเชื่อว่าวันนี้อินเตอร์มิลานจะไม่พลาด3แต้มซึ่งเกมเนี้ยผมอ่านว่าอินเตอร์มิลานจะมีลุ้นอยู่2อย่างก็ตรงที่ไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม และสกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าอินเตอร์มิลานนะครับขี้เหร่สุดนะจะได้กินครึ่งก็สกอร์ก็คาดว่าจะอยู่ที่อินเตอร์ชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1ฟลง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับไปกันที่ศึกลาลีกาสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่างบาเลนเซียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลเมเรียนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเดอเมสตายาจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบาเลนเซียรั้งอันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 16 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 23 เสียไป 18 ประตูมีอยู่ 19 คะแนนส่วนฝั่งอัลเมเรียอยู่อันดับที่ 15 แข่งไปแล้ว 17 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 9 เกมยิงได้ 18 เสียไป 26 ประตูมีอยู่ 18 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head เนี่ยก็เป็นฝั่งบาเลนเซียชนะไปได้ 2 นัด เสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งอัลเมเรียเอาชนะไปได้ 1 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่บาเลนเซียบุกมาเอาชนะมาด้วยสกอร์2-3 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาเลนเซียเก็บชัยชนะไปได้2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่บาเลนเซียนะครับบุกไปเอาชนะสปอร์ติ้งกิกอนมาได้ด้วยสกอร์4-0 ผลประกอบการของบาเลนเซียในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาบาเลนเซียพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% ส่วนฝั่งอัลเมเรียฟอร์ม5หลังสุดอัลเมเรียชนะไป1เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อัลเมเรียนะครับเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไปด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของอัลเมเรียในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาอัลเมเรียพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับซึ่งเหนือราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่บาเลนเซียต่อที่ 1 ลูกบางสำนักก็เป็นบาเลนเซียต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกบลูกนะครับ ราคาณตอนนี้เป็นบาเลนเซียต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งบาเลนเซียราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.83 แต่ถ้าเราไปลองฝั่งอัลเมเรียราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.12 นะครับซึ่งคู่นี้ก็น่าสนใจนะเนื่องจากผลงานบนตารางคะแนนทั้ง2ทีมถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะครับบาเลนเซียนะครับมีคะแนนมากกว่าอัลเมเรียอยู่ที่1คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะถ้านับแค่ผลงานบนตารางคะแนนนะครับแต่ว่าสถิติ1ตัวที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมนะบาเลนเซียครับเล่นในบ้านจาก9เกมในฤดูกาลนี้นะครับชนะไปได้4เสมอ1แล้วก็แพ้ไป4เกมในบ้าน9เกมเนี่ยบาเลนเซียยิงได้15เสียไป8ประตูนะครับซึ่งก็เป็นผลงานการเล่นในบ้านของบาเลนเซียถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับส่วนฝั่งอัลเมเรียนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเล่นเกมเยือนฤดูกาลนี้ไปแล้ว8นัดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยสามารถเสมอกับคู่แข่งไปได้เพียงแค่2นัดนะนอกนั้นเกมเยือนจาก8เกมนะฮะอัลเมเรียแพ้ไปถึง6เกมแล้วก็สถิติตรงนี้ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะอัลเมเรียเกมเยือนนะครับยิงได้แค่4ลูกแล้วก็เสียไปถึง15ประตูเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นคู่นี้นะจากกำแพงที่ตั้งไว้ตอนนี้เป็นบาเลนเซียต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกบลูกผมมองว่าเกมเนี้ยมีโอกาสสูงมากที่เจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียนะครับจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ซึ่งถ้ามองดูถึงขุมกำลังของทั้ง2ทีมนะครับวันนี้แนวรุกของบาเลนเซียก็จะมีซามูเอล ดิอาสลิโนนะครับจะเล่นหน้าคู่กับเอดิสันคาวานี่ก็เรียกได้ว่าคู่หน้าคู่นี้ก็กำลังลงตัวเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งอัลเมเรียนะครับแนวรุกตัวทีเด็ดก็จะเป็นเอลบิลาตูเล่นะครับคาดว่าจะห้อยหน้าเป้าวันนี้โดยที่จะมีลูคัสโรเบโตโทเน่จะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับและคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไรส่วนตัวผมยังเล็งไปที่เจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียเชื่อว่าวันนี้บาเลนเซียยามที่ได้เล่นบ้านก็มักจะมีผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีส่วนทางกับฝั่งอัลเมเรียที่เกมเยือนของอัลเมเรียลูกการนี้เป็นจุดอ่อนหรือว่าเป็นจุดบอดเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ผมอ่านว่าเจ้าบ้านบาเลนเซียจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้นะครับโดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าบาเลนเซียจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1หรือว่า2-0ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ก็จะเป็นคู่ระหว่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามคาเวนคอตเทจจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับฟูแล่มอยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 32 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 31 คะแนน ส่วนฝั่งสเปอร์อยู่อันดับที่ 5 นะครับ แข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 39 เสียไป 31 ประตูมีอยู่ 33 คะแนนนะครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ซึ่ง Head to Head ครับก็เป็นสเปอร์นะทำผลงานได้ดีกว่านะฟูแล่มในรอบ 5 เกมที่เคยเจอกับสเปอร์นะครับฟูแล่มไม่เคยเอาชนะได้เลย เสมอไป1นัดแล้วก็เป็นสเปอร์นะครับเอาชนะได้ถึง 4 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่สเปอร์เปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปได้ด้วยสกอร์2-1 เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านฟูแล่มภายใต้การคุมทีมของมาโกซิวาฟูแล่มวันนี้ก็จะมีรายงานตัวผู้บาดเจ็บอยู่ 2 ราย ก็จะเป็นเชนดัฟฟี่กับนิสเกนเคบาโนนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่ามาโกซิวาจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นแบเลโนแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาคาดว่าใช้เคนนี่เตเต้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแอนโทนีโรบินสันนะครับคู่เซนทรัลวันนี้คาดว่าจะเป็นทิมริมนะครับจะลงเล่นคู่กับอิซาดิยอปมิดฟิลด์คู่กลางในวันนี้คาดว่าจะใช้ชาวปิญญาจะเล่นคู่กับแฮริสันลีด3ในโลกวันนี้ก็จะเป็นวิลเลียนอันเดสเปเรล่าและก็บ๊อบบี้เดโคโดวาลิดนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างอเล็กซานดรามิโตวิชจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้สเปอร์ก็จะมีรายงานตัวผู้เจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวนะก็จะเป็นลูคัสมูล่าโดยที่วันนี้ครับคาดว่าสเปอร์จะวางระบบ 3-4-3 เช่นเดิมนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นฮูโกโยริสแนวรับ 3 คนวันนี้คาดว่าจะใช้คริสเตียนโรเมโรเอลิกไดเออร์แล้วก็เคมองลองเล่แผงมิดฟิลด์4คนนะครับริมเส้นฝั่งขวาก็จะเป็นเอเมอร์สันโรยอลฝั่งซ้ายก็จะใช้ไลอันซัสยองตรงกลางก็จะเป็นปีแอร์ฮอยเบียจะเล่นคู่กับโรดิโกเบนกูนะครับ3ลูกวันนี้ก็จะเป็นเดยันคูลูเซฟสกี้แฮร์รี่เคนแล้วก็ริชาร์ลิสันนะครับ ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างสเปอร์ต่ออยู่ที่ราคาปปบางสำนักนะก็เป็นสเปอร์ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้นะครับเป็นสเปอร์ต่ออยู่ที่ราคาปปนะถ้าเราไปลองฝั่งฟูแล่มราคาน้ำเจอที่ 2.06 แต่ถ้าเราไปต่อฝั่งสเปอร์ราคาน้ำเจอที่ 1.88 นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดที่คู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code สแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ด VVIP กันได้นะครับ ก็จบกันมาแล้วครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับทั้ง 5 คู่นี้เนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคู่ไหนจะเข้าวินใสๆหรือว่าคู่ไหนน่ากดสวนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมขอสุดสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับอุมรานิเยสปอร์กับเฟเนร์บาห์เช่คู่นี้เลยเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเฟเนร์บาห์เช่ต่ออยู่ที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เฟเนร์บาห์เช่คู่ที่2ครับโบโลญญ่ากับเครโมเนเซ่คู่นี้เลยเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างโบโลญญ่าต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โบโลญญ่าคู่ที่3ครับอินเตอร์มิลานกับเอ็มโปลีคู่นี้เลยเปิดมาเป็นอินเตอร์ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งครบ2คู่นี้ผมขอเลือกไปต่อที่อินเตอร์คู่ที่4ครับบาเลนเซียกับอัลเมเรียคู่นี้เลยเปิดมาเป็นบาเลนเซียต่ออยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อที่บาเลนเซีย และคู่ที่5ครับฟูแล่มกับสเปอร์คู่นี้จะเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์นะครับซึ่งคู่นี้ถ้าใครต้องการรับทัศนะและทีเด็ดคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและตัวทีเด็ด VVIP ก็ได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งก็ได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ